สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ ในการแนะนำร้านอาหารที่น่าประทับใจที่ติ้งไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ บทเพลงใหม่ๆ แล้วก็ติ้งก็จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ ถึงแม้จะโควิดนะคะ แต่ว่าเรามากลางทุ่งกลางนาอย่างนี้นะคะ คิดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรละค่ะ อยู่แต่ติ้งคนเดียวตรงเนี้ยห่างไปประมาณ สองกิโล สามกิโลกับคนเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ช่วงโควิดอย่างนี้ยขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพดีๆนะคะ ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ต้องแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักในรายละเอียดของร้านสักนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็โอ้เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนว่าวันนี้พี่ติ้งมาทำอะไรนะคะ ติ้งมาถ่าย เอ็ม วี เพลงเอ่อ ส่งใจให้นักรบชุดขาวนะคะ เพลงนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ติ้งอยากจะเอ่อมอบเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องซึ่งเอ่อเป็นทีมแพทย์พยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทันตาภิบาลเมื่อก่อนติ้งเคยอยู่เป็นเอ่อทำหน้าที่เป็นทันตาภิบาลมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ว่าการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ แล้วก็ถือว่าเป็นชีวิตจิตใจของพี่น้องนะคะ ชาวสาธารณสุขทุกท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะทำเพลงสักเพลง ติ้งก็เลยเขียนเพลงเพลงนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้ส่งเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์ ทีมพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆทันตาภิบาลนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่าน หรือว่า เพื่อนๆอสมนะคะ ซึ่งเป็นอาสาอาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะ ซึ่งดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือว่าก็รู้สึกขอบคุณทุกท่านมากๆเลยทีเดียวที่ได้ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามากี่ระลอกก็ตาม ถ้าเรายังได้รับความรักความเอาใจใส่จากทีมแพทย์และพยาบาลอย่างนี้ก็ถือว่าอบอุ่นหัวใจทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะเล่นเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ หรือว่าเดี๋ยวไปถ่าย เอ็ม วี รอให้แดดมันร่มสักนิดนึงนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก ร้านครัวกลางนาหรือว่าบ้านริมนาคาเฟ่หรือว่าเรือนจำปีกันก่อนนะคะ อันนี้ด้านซ้ายมือของติ้งก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนที่มาจากกรุงเทพนะคะนะคะ มาไปจังหวัดสุพรรณบุรี อันนี้เป็นถนนอำเภอสองพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะถึงที่นี่ก็จะผ่าน วัดไผ่โรงวัวก่อนนะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็คงจะได้เคยมาที่วัดแห่งนี้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนนะคะ พอไปวัดเสร็จเราก็มาทานมาทานข้าวกันที่นี่นะคะสำหรับ signature ของร้านนะคะ เอาร้านเรือนจำปีก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นครัวกลางนานะคะ ถัดไปเป็นเรือนจำปี ซึ่งติ้งจะชอบมากๆเลยเรือนจำปีเนี่ย signature ของร้านนะคะ ตอนนี้ติ้งสั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเมี่ยงกลีบบัวนะคะ เพื่อนๆดูเมี่ยงกลีบบัวนะ อันนี้ก็คืออ่ะตรงกลางนี่เหมือนกับเป็นดอกบัวดอกหนึ่งนะคะ ตรงกลางก็จะมีเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะเกสรดอกนะคะ สีเหลืองรอบๆก็เป็นกลีบดอกสีชมพูนะคะ ส่วนเครื่องเคียงที่จะทานกับเมี่ยงกลีบบัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวคั่ว นะคะ มะพร้าวคั่ว แล้วก็จะมีอันนี้เป็นขิงค่ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอม อันนี้ก็จะหิวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ก็จะมีเป็นกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีถั่วลิสง นะคะ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้มันเป็นน้ำ น้ำเชื่อมที่ใส่ตรงนี้แหละ ตรงนี้รสชาติมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยจะบอกว่ามันอร่อยมากๆ เพื่อนๆจ๋าเมื่อกี้ก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะ ว่าเครื่องเคียงของเมี่ยงกลีบบัวมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวติ้งจะรับประทานให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าจะผสมอะไรให้อร่อยบ้างนะคะ อันนี้ก็คือกลีบบัวนะคะ สีชมพูนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวติ้งจะใส่อันนี้ก่อนเป็นมะพร้าวคั่ว นะคะ มะพร้าวคั่ว ตักใส่นะคะ มะพร้าวคั่ว ถ้าทานอยากได้แบบอร่อยมากกว่าไอ้กรึบกรึบหน่อยก็ใส่สักสองช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้เป็นขิงนะคะ ติ้งชอบทานขิงมากๆฆ่าโควิดได้เขาบอกก็ใส่ไปนะคะ ใส่เยอะๆเลยจะได้ร้อนๆนะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้เป็น <coughs> หอมนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบว่าเหมือนคล้ายๆเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ตามด้วยอันนี้เป็นมะนาวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าไม่ต้องการเปรี้ยวเยอะก็แค่ชิ้นเดียว นะคะ แล้วก็ถ้าอันนี้ก็เป็น พริกสดนะคะ ใส่ไปแค่หนึ่งก็พอถ้าไม่ต้องการให้เผ็ดมากนะคะ แล้วก็ตามด้วยอันนี้จะเป็น กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งผสมกับถั่วลิสงนะคะ ใส่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำเชื่อม น่ะตรงนี้เนี่ยค่ะ ถ้ามีเวลานะคะ ถ้ามีโอกาสหน้ามาอีก เดี๋ยวติ้งจะเข้าไปในครัวเลยไปถามดูว่าไอ้น้ำเชื่อมตัวนี้เนี่ยหืมมันเข้มข้นอย่างนี้เนี่ยทำยังไงเนี่ย ทีนี้ก็จะเป็นการรับประทานให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเคนะคะ ตอนนี้เครื่องครบถ้วนหมดแล้วนะคะ สุภวรรณจะรับประทานให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะอ่ะลองดูนะ อื้อหือ ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร อร่อยจริงๆ นิ้วเดียวไม่พอค่ะ ต้องสองนิ้วค่ะ อร่อยมากนะคะ ไม่คนที่ไม่ชอบรับประทานเปรี้ยวมากจนเกินไปก็อย่างที่ติ้งใส่เลย อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งก็จะอร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือเมี่ยงกลีบบัวนะคะ เพื่อนๆมานี่คือ signature ของร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำนะคะ น้ำผลไม้ตามฤดูกาลของร้านนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นขนุนสมูทตี้นะคะ หอมมากทีเดียวคือหอมกลิ่นขนุน ขนุนแท้ๆเลยในการเอามาทำตรงนี้นะคะ ข้างในนี้เพื่อนๆดูนะคะ จะมีดอกอัญชัน แล้วก็จะมีเนื้อขนุนนะคะ งดงามสวยงามน่ารับประทานมากค่ะ ฉ่ำเชียวค่ะ นะคะ คิดดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะเพื่อนเรามาดูว่าเขามีโลโก้ของร้านด้วยนะคะ อันนี้เขาเขียนว่าคาเฟ่บ้านริมนานะคะ เป็นคาเฟ่คาเฟ่สดนะคะ แบบไทยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีขนมไทยๆด้วยที่ติ้งจะแนะนำให้เพื่อนได้ได้รู้จักอีกอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็คือเขียนว่าสุพรรณบุรี เมืองคนเหนือ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเอ่อ สาวแต่สาวสุพรรณสวยมากนะ ขอบอกนะคะ เคยไปมาแล้วที่ด่านช้าง อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆค่ะนี่ไม่อยากจะบอกเลยว่า ดอกอัญชันเนี่ยทานได้นะคะ ทานไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว นี่ค่ะเนื้อขนุนเป็นชิ้นเลยดูค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมมาทานนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นขนุนสมูทตี้ค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ อีก signature ของร้านนะคะอันนี้ คือถ้าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงทั่วๆไปเนี่ยก็คงจะไม่น่ารับประทานสักเท่าไหร่นะคะ แต่เพื่อนๆดูข้าวเหนียวมะม่วงของร้านนี้นะคะ <laughs> พิถีพิถันประดิษฐ์ประดอยเหลือเกินดูสิคะ เนี่ย อืม เอามาหั่นอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเปลือกมะม่วงอะนะคะ อ่า ส่วนในตัวเนื้อมะม่วงก็เอามาหั่นทำเป็นลักษณะคล้ายๆชาววังยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ข้างล่างเนี่ยเขารองใช้อะไรรองรู้ไหมคะ เป็น <laughs> เป็นถ้วยเนี่ย ถ้วยเหมือนขนมถ้วยอะนะคะ ลองไปอุ้ยดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็ทำเนี่ยเป็นสี อ่า เหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆดอกไม้เลยค่ะ แล้วก็เอาเอ่อดอกกล้วยไม้เนี่ยมาแซมนะคะทำให้ดูสีสันสวยงาม และที่แบบน่าแบบตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อนๆค่ะหาบค่ะหาบ อืม มันทำยังไงเนี่ย หาบไม่ค่อยจะเป็นค่ะ เป็นคนแบบแบบยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่โบราณนะดูหน้าสิคะ <laughs> อ่ะหาบค่ะ สุภวรรณจะหาบ นี้เขาเขาใส่ข้าวเหนียวลงมาในนี้นะคะ แล้วก็มีถั่ว โรยตรงหน้า แล้วก็ตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทินะคะ ก็เป็นน้ำกะทิสดค่ะ นะคะ นี่น้ำกะทิสดนะคะ เยี่ยมมากค่ะ นี่น้ำกะทิสดนะคะ อ่า ทีนี้ก็จะรับประทานให้ดูอีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่นะคะ การรับประทาน เสร็จแล้วก็เอากะทิใส่หน่อย ช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ เราจะทานหลายคนไม่ได้นะ ถาดนี้ก็ทานไปเลยคนเดียวค่ะ รวยไปเลย นี่นะคะข้าวเหนียวผสมไว้ตรงนี้ น่าทานมากเลยค่ะ อือหือ รู้สึกว่าข้าวเหนียวจะเยอะกว่ามะม่วงแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเอาข้าวเหนียวก่อนค่ะ อือหือ อร่อยจริงๆ มันมะม่วงนะคะ อยากทานแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นอีก อืม เมนูหนึ่งนะคะ ที่น่ารับประทานนะคะ เพื่อนๆคะ ก็ทานอาหารอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ติ้งก็จะพาเพื่อนๆไปฟังเพลงนะคะ ที่ติ้งได้ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะว่า วันนี้ติ้งมาถ่าย เอ็ม วี นะคะ เพื่อที่จะ นำบทเพลงที่ที่ติ้งแต่งเพื่อให้กำลังใจ พี่น้องนะคะ ซึ่งเป็นทีมแพทย์นะคะ พยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทย และก็ผู้ป่วยนะคะ จากโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ เพลงนี้ก็จะมอบเป็นพิเศษให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ลองฟังดูนะคะ ส่งความ <laughs> ผิดค่ะเพื่อนเอาใหม่นะคะ ส่งกำลังใจ ให้ทีมคุณหมอ อย่าได้ท้อแม้ว่าต้องเหนื่อยเพียงไหน ความเข้มแข็งท่านคือพล เป็นความหวังพี่น้องชาวไทย ได้อุ่นใจ ปลอดภัยทุกวันเวลา ส่งความห่วงใย ให้นางฟ้าชุดขาว ดุจดวงดาวที่ได้ประทานมาจากฟากฟ้า ช่วยดูแลเมื่อเราป่วยไข้ ไม่สบายเฝ้าคอยเยียวยา ความกรุณา ปราณีนั้นมีท่วมใจ เมื่อโควิดมา ทำน้ำตาคนไทยไหลหลั่ง ความทุกข์ระดำ หลายคนหมดหนทางไป แพทย์พยาบาล ต้องเสียสละมากมาย สงสารคุณหมอจับหัวใจ เออ สงสารคุณหมอจับหัวใจจริงๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากฟังนะคะ จนจบบทเพลงนะคะ ก็ติดตามได้ทางช่องติ้งตรังศุภวรรณนะคะ เร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆ รักเพื่อนๆทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะ สู้ๆ ออกกำลังกายนะคะ ฉีดวัคซีนนะคะ เปิดเผยไทม์ไลน์ทุกอย่างนะคะ อ่า เราก็จะช่วยกันแล้วก็ฝ่าฟัน อ่า อุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ ได้อย่างดีที่สุดติ้งคิดว่าอย่างนั้นนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ